ได้ความเหรอ
เขาถามว่ามันมี
สวัสดีครับพี่
คนนามสกุลสร้างการนอกพี่เขาเลยบอกหมู่ห้าเขาพูดอย่างนี้เลยสร้างการนอก
เหรอเหรอ
เนี่ยมีหมู่ห้าของคลองปุกที่นามสกุลสร้างการนอกอ่ะ
เฮ้อ
อ่า
ใช่
ใครนะพูดอีกที
หลายคนนามสกุลสร้างการนอกอะค่ะ
อยู่หมู่ห้าเต้ยต้องไปหาที่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
หมู่ห้าบ้านคลองปุก ใช่
ครับ
ถามที่ผู้ใหญ่บ้านแต่
เป็น
กรี๊ดแล้ว
บ้านผู้ใหญ่บ้านนะจะอยู่ไปทางนี้คือตอนเนี้ยตรงเนี้ยเป็นหมู่สอง
อ๋อ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าท่านจะมีร้านอยู่ที่ของหมู่สองแล้วก็จะมีบ้านอยู่นู่น
เขาจะปักหมุดไปไหนได้มั่งอ่ะเขาจะอยู่ที่ไหนร้านหรือบ้าน
ตอนนี้น่าจะอยู่ร้าน
โอเคครับมันไปที่ไหนได้บ้างพี่
แต่ถ้าสร้างการนอกตรงข้ามมันจะมีเนี่ยตรงจะบอกว่ายังไงดีอะ เข้าไปหาสอบตเข้าไปปุ๊บก็จะมีในส่วนของอันรพสตบ้านคลองปุกอะรพสตเหมือนอย่างเงี้ย
รพสตบ้านคลองปลูก
รพสต
ใช่แล้วก็คือถามตรงนั้นก็ได้สร้างการนอกตรงนั้นจะมีอยู่หลายคน
โอ
ถ้าจะเอาผู้ใหญ่จริงๆก็ได้
อ๋อ
ร้านตรงเนี้ยเลยไปเลยหาผู้ใหญ่ได้หรือจะเอาเบอร์ผู้ใหญ่ไป
ได้หาผู้ใหญ่ก็ได้อย่างน้อยผู้ใหญ่นำเข้าไปเราอาจจะคุยง่ายกว่าอะไรเงี้ยพี่
ขอเบอร์ผู้ใหญ่เผื่อหน่อยได้ไหมพี่ ใช่
ใช่แต่ถ้าเข้าไปหาเข้าไปตรงปากซอยตรงนี้อันเจออนามัยซ้ายมือบ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่จะอยู่ขวามือ
อ๋อรพสตบ้านคลองปุกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปักหมุดไปได้เลย
อืมแล้วจะมีบ้านผู้ช่วยอยู่ในนั้น
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอนามัย
อ๋อไปหาผู้ช่วยก็ได้ไหม
ตรงข้ามอนามัยผู้ช่วยก็ได้เนาะ
แล้วตรงนั้นก็จะมีสร้างการนอกอยู่ตรงข้ามอนามัยอ่ะเป็น
เลย
อ๋อ
แถวนั้นเลยบ้านแถวนั้น
โอ
เวิ้งสร้างการนอกว่างั้นโอเค
จะเป็นสร้างการนอก ใช่ค่ะหลายคน
อ๋อพี่คุ้นๆคนชื่อนวลยงสร้างการนอกไหม
พี่ไม่แน่ใจอ่ะนวลยงสร้างการ
ไม่แน่ใจได้เดี๋ยวเต้ลองไปถาม
แต่
นอกอ่ะ
ตรงเวิ้งนั้นก็ได้
ว่าพี่ สร้างการนอกเนี่ยเหมือนนามสกุลเขาดั้งเดิมอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่หมู่สี่หมู่ห้าสร้างการนอกจะเยอะ
อ๋อ
ของตำบลสตอ
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ได้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
เนี่ยเข้าไปตรงเดี๋ยวปักหมุดไปรพสต
<laughs> จ้ะ
ได้
ของกลุ่มและถามแถวนั้นก็ได้เลย
ขอบคุณ
โอเค
เพราะ
ครับ
ครับ
เขาจะอยู่ตรงข้ามกับอนามัยของปุกเลยบ้านสร้างการนอกอ่ะ
ได้
ผู้ช่วยชื่ออะไรนะพี่
โอเค
อ่า อะไรนะนิตยาปจิต
ผู้ช่วยนิตยาประดิษฐ์โอเค
อยู่ช่วยนิตยาโอเค
ประจิตโอ
ครับผม
จ้ะ
เคครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับอุ้ย เอาละลูกเพจเอ้ยเอาละให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ สักที and finally I'm so excited แล้วตอนเนี้ย I'm so excited ละ มันได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ มินิปาฏิหาริย์ ติดตามค่ะเอาลุ้นละลุ้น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 แล้วลุ้นแล้วแชร์ออกไปค่ะลุ้นแล้ว ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอนามัยอะไรนะ
รพสตบ้านคลองปุก
รพสตบ้านคลองปุกเหรอ
บ้านคลองปุก
คลองปุกโอเค แบตก็จะหมด เดี๋ยวเด้อ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับลูกเพจใกล้แล้ว ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปรพสตบ้านคลองปุกแถวนั้นมีบ้านผู้ช่วยมีเวิ้งหมู่4หมู่5ที่นามสกุลสร้างการนอกเป็นนามสกุลดั้งเดิมอยู่ที่ตำบลสตอหมู่4หมู่5นี้เลย ขอให้ใช่นะขอให้ใช่ขอให้เจอ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า